มาสอนอยู่ที่บ้านนะครับ บ้านที่ร้อยเอ็ดเลย เนื่องจากว่าขับเก่งในถนนใหญ่นะครับ โอเคเฟิร์นถอยเลยรอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็น ด่านถอยหลังเข้าจอด โอเคถอยไปเรื่อยๆ ประสบการณ์ก็2 ปีนะครับขับรถบนถนนนะครับ ไม่มีใบขับขี่เลย อันนี้ตามมาสอนให้ถึงบ้านเลยนะครับเพราะว่าหาที่สอนไม่ได้นะครับ อยู่แถวแถวพระกุมารนะครับ ตอนนี้สนามก็เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเฟิร์น เคยสอบเคยขี่แต่บนถนน ช้าๆ เรื่อยๆเฟิร์นนิดนึง โอเคประมาณนี้แหละซ้ายเต็มที่ หมุนให้หมดเลย แล้วก็ดูมุมเนี่ยมันจะแคบลงมาเรื่อยๆแล้วค่อยสาวพวงมาลัยคืนขวา กะว่าให้มันเข้าฝั่งนี้ได้เฟิร์น ให้มันเบียดมาฝั่งกลวยเนี่ยนั่นแหละขวาหมดเลย นั่นแหละ โยกรถให้ขนานนะครับช่องไฟด้านซ้ายแค่นี้ก็จะผ่านแล้วนะ เดินหน้าตรงเฟิร์น แค่นี้นะครับแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วเดินมาอีก นั่นแหละนี่คือครั้งแรกนะครับตอนไปสอบเองสอบยังไงก็ไม่ผ่านเพราะว่า ไม่รู้วิธีการ จริงๆถ้าเรารู้เนี่ยมันจะ งีบเดียวเท่านั้นแหละเฟิร์นดูจำอย่างนี้ไว้นะขนานแบบนี้ไว้มันจะเป็นช่องไฟขนาน เช่นกันกับที่สนามมันเป็นฟุตบาทเราก็เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าอ๋อมันเป็นช่องไฟขนาดนี้นะเขาเอาแค่ขนานด้านนี้อยู่ในเส้นสีขาว ก็ถือว่าผ่านนั่นหมายถึงว่าช่องจอดมันเป็นตัวขนานกับตัวรถด้านนี้ไม่มีอะไรให้สังเกต แต่ฝั่งนู้นมีขนานให้ดูอยู่โอเคเฟิร์นถอยหลังออกเวลาเฟิร์นถอยออกเฟิร์นหมุนพวงมาลัยซ้ายด้วย เพราะว่าเป็นช่องแคบระวังสามเสาหลัง เราไปยืนดูเห็นไหมตอนผู้ชายคนนั้นถอยอ่ะนั่นแหละถอยอย่างเดียวไม่ได้สังเกตอันนี้ระวังหลังเนี่ยเราจังสังเกตด้วย ขวาออกหมดแล้วก็ตั้งหลักใหม่ ซ้อมสัก 4-5 รอบจนกว่ามันจะ เป๊ะ นี่นะครับมาที่บ้านเลยนะครับ บอกให้ตั้งหลักใหม่เพื่อเนื่องจากว่าให้มันใกล้เคียงกับสนามสอบจริงๆนะครับ ดูนะครับคนผู้ขับขี่ต้องมองด้านซ้ายขนานนะครับกับตัวรถแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเมื่อตูดถึงกรวยแรก หรือเสาแรกก็หมุนซ้ายเข้าหมดนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายมันจะแคบเข้าหากรวยนะครับหรือฟุตบาทด้านซ้าย เราก็คืนขวานะครับ คืนขวานะครับเรื่อยๆจน ด้านซ้ายจะเข้าไปชิดนะครับแล้วก็ระวังหลังด้วยนะครับ หลังมีรถหนึ่งคันหรือว่ามีเสา3ต้นนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็หยุดแล้วก็คืนพวงมาลัย ทำรถให้ตรงนะครับก็จะถือว่าผ่านนะครับแค่นี้ก็จบ แค่นี้ก็ผ่านนะครับตามจริงแล้ว แต่อยากให้ดีกว่านี้ต้องชิดเข้าใกล้กว่านี้วิธีการ เฟิร์นลองทำด้านซ้ายให้มันแคบลงกว่านี้มันจะได้ฝึกว่าทำให้มันแคบลงได้ ตอนนี้ผ่านไปแล้วถ้าไปสอบตอนนี้ก็ได้แบบขี่แล้วแต่อยากจะให้มัน ชัวร์เข้ามาที่ด้านซ้ายอีกสักนิดนึง เวลาเราไปสอบจะได้แก้เป็นไงถ้าอยากจะเข้าซ้ายเนี่ยตอนนี้ด้านหลังเราขึ้นมาถึงกลางแล้วใช่ไหม หน้าเรานี่ขึ้นมาเกือบถึงเสา3เสาหน้าแล้ว ถ้าเราจะถอยมันก็เป็นการถอยที่ประมาณ3ครั้งแล้วนะนี่ เดินถอยหลังเขานับ1เดินหน้าเขานับ2อันนี้ก็3แล้วเราก็เดินหน้าต่อไปไปทางเดินหน้าตรงๆไป นั่นแหละแล้วค่อยถอยเฉียบซ้ายเอาเดินเดินอีกกะว่าเกือบชนหมดแหละ นั่นแหละ เสร็จแล้วเฟิร์นก็นั่นแหละโอเคจำ ดูการใช้พวงมาลัยนะครับถ้าใช้ถูกมันก็จะ แคบลงนะครับ นั่นแหละ ดูว่าจะใช้ถูกไหมนะครับ แต่อันนี้ให้แก้เรื่องการแคบนะครับ ดูนะครับ อันนี้ถ้าดูมุมกล้องมันจะเห็นชัดเจนว่าแคบ เข้ามาหรือเปล่าหรือยังไงนะครับคนขับขี่ อันนี้ก็นับเป็น5แล้วนะครับ ถ้ารอทำการขนานนิดหน่อยก็ผ่านนะครับแต่ว่า นี่2 ปีนะครับประสบการณ์ไม่งั้นก็คงทำไม่ได้ขนาดนี้ นะครับไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับเขารู้เองนะครับ ผ่าน อย่างนี้ก็ผ่านมานานแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ฝึกการชิดซ้ายเข้าไว้นะครับ วิธีการเอาตัวรอดต้องออกได้ด้วยนะครับจากช่องแคบนั้นนะครับ ถ้าออกไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะครับ มาอีกรอบนึง ซ้ายเยอะๆ ขึ้นให้มันตรงไปทางขวานั่นแหละ ทำรถให้ตรง รอบสุดท้าย
ถ้ามันห่างต้องหักเข้าไปก่อนนะคะ
หมายถึงทางไหนห่าง
ทางซ้ายมันห่าง
ใช่ใช่ถูกต้องเข้าไปพอประมาณเอาคิดว่าเฟิร์นไม่ชนมันอ่ะเอาที่ว่าไม่ชนมันแล้วก็คืนพวงมาลัย นั่นแหละแล้วยังเป็นขนานเหมือนเดิม นั่นแหละยังเป็นมองแนวขนานอยู่ก็โอเคเลย ดูวิธีการเข้านะครับ เริ่มรู้เรื่องรู้แล้วครับเริ่มรู้เทคนิคนะครับแต่อาจจะมีการ มีเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับก็ไปปรับเอารู้จักหยุดรู้จักเดินหน้าเอานะครับเพราะว่าช่องไฟด้านหน้ามันมีอยู่แล้ว อย่าเพิ่งมาเพิ่น เดี๋ยวตรงนี้เพิ่มเติมให้ก่อน ถ้าช่องไฟแบบนี้มันแคบมากในสนามเราอาจจะไปเผลอชนแล้วก็ได้ เราอย่าถอยต่อเพราะว่าข้างหน้าเหลือเยอะตั้ง7ครั้งดูนะครับช่องไฟข้างหน้านี่ยังห่างมากเนี่ยเยอะ เพราะนั้นเฟิร์นถ้าเห็นแบบนี้นะครับถ้าเรามองจากกระจกด้านเนี้ยเนี่ย มันแคบอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เดินหน้าได้ละ ดีเดียวผ่านเลยซ้ายเข้ามาอีก คืนพวงมาลัย อย่าเพิ่งถอยให้คืนพวงมาลัยก่อน บางทีกรรมการเขาอาจจะตัดสินให้เราผ่านก็ได้ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าเรานั่งอยู่เราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหม บางทีเรารีบเกินอ่ะบางที พอหยุดปุ๊บพวงมาลัยก็ไม่คืนอะไรก็ไม่คืนจะถอยอย่างเดียวเราเช็คก่อนว่ามันได้ขนาดหรือยัง
ก็เหมือนกับ
กรรมการตัดสินผ่านแล้วนะตอนเนี้ย เราต้องดูเขาด้วย ผ่านแล้วถอยหลังออก ทำไมถึงว่าผ่านก็มาดูขนานนะครับเนี่ยขนานมันมีบอกอยู่แล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับเบอร์ครูต้านะครับ ตั้งหลักให้ตรงอีกรอบนึง ก็088นะครับ3350072นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไปสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับถ้าสนใจเรียนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ